วันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับจะตรงกับวันวาเลนไทน์แต่ปีนี้ครับวันวาเลนไทน์ตรงกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันมาฆบูชาครับศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกครับจัดโครงการเสวนาหัวใจกับใบโพธิ์ครั้งที่ 5 ครับ โครงการหัวใจกับใบโพธิ์ครั้งที่ 5 รากแก้วแผ่นดิน ถูกจัดขึ้นณอาคารธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติ วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก มีการเสวนาแม่ผู้ให้กำเนิดรากแก้วของแผ่นดิน พร้อมเปิดตัวน้องๆโครงการสามเณรรากแก้ว กับการบวชเณรทดแทนพระคุณแม่ เพื่อแสดงความกตัญญูแด่มารดาผู้ให้พระคุณ
ทีนี้เราก็ต้องมีความคิดว่าเราจะทำอย่างไรให้คนกลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาวต่างๆ เหล่านี้เนี่ยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของวันมาฆบูชา เราก็ได้มีการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เกิดขึ้น โดยการเชื่อมโยงเอาวันสำคัญของทั้งสองศาสนาเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ ก็เกิดเป็นกิจกรรมในหัวข้อที่ชื่อว่า หัวใจกับใบโพธิ์ปลูกฝังแล้วก็ให้ความรู้ถ่ายทอดไปยัง กลุ่ม เด็กวัยรุ่นหนุ่มสาว เพื่อที่จะได้รู้จักความรักที่ถูกต้อง
บริเวณลานต้นโพจำลองแห่งนี้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการหัวใจกับใบโพครั้งที่ 5 กับกิจกรรมเขียนนิยามความรักลงบนใบโพสู่บุคคลอันเป็นที่รัก ใบโพจำลองสีฟ้าถูกบรรจงเขียนด้วยข้อความสั้นๆ แต่สื่อความหมายของคำว่ารัก สู่บุคคลอันเป็นที่รัก เพื่อจารึกไว้บนต้นโพแห่งความรักและความดีงาม โดยกิจกรรมนี้ยังมีน้องพีมภาคินจิกิจศิลปิน และน้องจิมมี่ศศินเชา นักแสดงจากละครน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์มาถ่ายทอดมุมมองความรักด้วย และกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างการเสวนาหัวข้อแม่ผู้ให้กำเนิดรากแก้วแผ่นดิน โดยพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกรวมไปถึงการเปิดตัวน้องๆทั้ง 9 คนที่จะบวชเป็นสามเณรรากแก้ว ในโครงการสามเณรศาสนทายาทเป็นการบวชเพื่อทดแทนพระคุณของแม่ คัดเลือกจนเหลือ 9 คนเพื่อบวชเป็นสามเณรในภาคฤดูร้อนหรือในช่วงปิดเทอม
การบวชนี่นะครับ เป็นการทำบุญให้พ่อแม่ครับ เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เกิดจนถึงโตขั้นนี้ และไม่ใช่พอนะครับ เป็นการทำให้ตัวเองเนี่ยฝึกสมาธิ และเป็นการทำให้ตัวเองอยู่กับคนอื่นได้ การบวชเนี่ย เป็นการทำธรรมะอย่างหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ย มีความดีในตัวเอง ถ้าตัวเองคิดว่า เราพ่อแม่ถูกบังคับให้มาบวชเนี่ย และจิตใจเราเนี่ยไม่มีความคิดที่จะตั้งใจบวช ถึงจะบวชกี่รอบก็คงไม่สำเร็จหรอกครับ
การเชื่อมโยงเทศกาลแห่งความรักกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันมาฆบูชาเข้าด้วยกันนั้น กระตุ้นให้คนไทยนำพระธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา มาประพฤติปฏิบัติแสดงความรักอย่างถูกต้องและเหมาะสม ตลอดจนเล็งเห็นความสำคัญของความรักที่มีต่อศาสนา สุเมธีรสศรีดาถ่ายภาพ รัชตะเช็ค PostTV รายงาน